สวัสดีครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด วันสงครามยูเครน แน่นอนว่าเราเห็นความพยายามของรัสเซียที่จะทำให้ชาวโลกนี้เดือดร้อน เพราะว่าตัวเองไม่ได้ดั่งใจนะครับ ตอนนี้รัสเซียพยายามสกัดการส่งออกธัญพืช หรือว่าสินค้าการเกษตรของยูเครน จุดประสงค์คือต้องการให้ราคาอาหารนี่มันสูงขึ้น ทำให้ยุโรปนี่เดือดร้อน รัสเซียมุ่งหวังว่าชาวยุโรปนะครับจะลุกขึ้นมาประท้วงกดดันรัฐบาลของประเทศในยุโรปให้หยุดช่วยเหลือยูเครน แล้วก็จะเป็นผลให้รัสเซียเนี่ยได้เปรียบในสงครามยูเครน ตอนนี้รัสเซียคิดได้แค่นั้นชาติหมีจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้รัสเซียพยายามปั่นป่วนราคาน้ำมันของโลก หวังให้ซาอุนี้ร่วมมือด้วย แต่ว่าซาอุนี้ไม่เอาด้วยเท่าไหร่นะครับ ตลาดน้ำมันก็เลยปั่นป่วนไม่มากนักอย่างที่รัสเซียนี้คาดหวังไว้ ส่วนเรื่องรัสเซียตั้งใจดึงสงครามไม่ถึงหน้าหนาว เพื่อทำให้ยุโรปนี้ลำบากตากตำขาดพลังงานต้องยอมรัสเซีย ปรากฏว่ารัสเซียไม่สมหวังนะครับ มันส่งผลกระทบจริง แต่ว่าไม่ถึงขั้นให้ยุโรปเนี่ยต้องคลานมากราบเท้ารัสเซีย เราจะเห็นว่านอกจากรัสเซียตั้งใจทำลายยูเครนแล้ว รัสเซียก็ยังต้องการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวโลก เพื่อให้ตัวเองนี่สมหวังนะครับ รัสเซียไม่สนใจใครนี่ทั้งนั้น แม้แต่พันธมิตรก็ไม่สนใจ แม้ว่ารัสเซียจะขายน้ำมันราคาถูกให้กับอินเดียแล้วก็จีน อันนั้นรัสเซียต้องการพึ่งพาเขานะครับ ส่วนพันธมิตรของรัสเซียตัวน้อยกระจิตกระจ้อยร่อย รัสเซียนี้ไม่ได้มาสนใจนะครับ ไม่แม้แต่จะคิดช่วย เพราะว่ายากจนไม่มีผลประโยชน์อะไรกับรัสเซีย พันธมิตรของรัสเซียบางประเทศนี่แทบล้มละลาย จากการปั่นป่วนของรัสเซียเองนะครับ เงินเฟ้อเป็นหนี้ข้าวของแพงน้ำท่วม รอรับบริจาคนี่อย่างเดียว และก็ไม่เห็นข่าวว่ารัสเซียเนี่ยจะมาช่วยเหลืออะไรนะครับ ไม่ได้เอาเงินรูเบิลนี่มาให้ นั่นคือธาตุแท้ของรัสเซียพวกที่บูชารัสเซียต้องพิจารณานะครับ ว่าที่ผู้นำของโลกอย่างรัสเซียเนี่ยเคยไปช่วยเหลืออะไรใครบ้าง มีองค์กรการกุศลจากรัสเซียสักองค์กรไหม รัสเซียเคยตั้งมูลนิธิช่วยเหลือประเทศยากจนไหม รัสเซียเคยให้กู้ดอกเบี้ยต่ำไหม รัสเซียเคยให้เงินแบบฟรีๆไหม สรุปรัสเซียไม่มีประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้ โลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องมีรัสเซียก็ได้ รัสเซียก็เป็นเหมือนพยาธิไม่มีประโยชน์มีแต่โทษนะครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด วันสงครามยูเครนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียยิงปืนใหญ่ใส่พลเรือนในเมืองเคอร์ซอน ทำให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ด ราย บาดเจ็บ ยี่สิบสอง ราย ก็คือเมืองเคอร์ซอนในส่วนที่ยูเครนนี้ยึดได้นะครับ ส่วนยูเครนไม่ได้มาโจมตีพลเรือนอีกฝั่งของแม่น้ำเดนิเปอร์ ส่วนกลาโหมของรัสเซียนี่รายงานว่าได้สกัดโดรนของยูเครน ห้า ลำทางตะวันตกของประเทศ และก็อีก สี่ ลำในภูมิภาคบิลโกรอด ทำให้ผู้ว่าการบิลโกรอดเนี่ยต้องประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ แต่ว่าทางรัสเซียก็เช่นเคยนั่นแหละครับ ยังเก่งนี่เหมือนเดิม บอกว่าสกัดได้หมดไม่ได้รับความเสียหายใดๆ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต แล้วจะประกาศภาวะฉุกเฉินทำป้าอะไรล่ะครับ แคว้นบิลโกรอดหรือว่าภูมิภาคบิลโกรอดเนี่ยเป็นชายแดนติดกับเมืองคาคีฟของยูเครน ซึ่งก็มีกำลังของยูเครนนี่หนาแน่น บิลโกรอดต้องผวาอีกหลายรอบเป็นแน่ และแน่นอนครับเมืองคาคีฟก็ยังไม่แตกหลังจากที่กองเชียร์รัสเซียนี่บอกว่าเมืองคาคีฟนี่ใกล้แตกแล้วนี่แหละครับคือบัญญัติไตรยางรัสเซียว่าเอาห้าหารกองเชียร์รัสเซียว่าเอาสิบหารนี้ไว้ก่อนพิจารณาให้เยอะกับข่าวจากรัสเซียนะครับ ตอนนี้มีรายงานว่ายูเครนเนี่ยได้เจาะแนวรบของรัสเซียมาทางตอนใต้ในพื้นที่เวริกาโนโวซิลกาใกล้ถึงชายฝั่งทะเลอาซอฟแล้วหลังจากที่ยูเครนนะครับสามารถยึดหมู่บ้านยูโรไซเน่ได้มันก็เป็นแผนของยูเครนที่ต้องการเจาะลงมาทางซาปอริเซียไปจนถึงทะเลอาซอฟอันนี้ก็เพื่อตัดเส้นทางเคอร์ซอนไปดอนบาสนะครับส่วนข่าวกรองของอังกฤษอันนี้รายงานว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่รัสเซียจะไม่จ่ายเงินให้กับแวกเนอร์อีกต่อไปแล้วนั่นจะทำให้คนที่ต้องแบกรับภาระก็คือเบลารุสซึ่งก็ต้องจำใจเลี้ยงแวกเนอร์เพราะว่าตอนนี้เบลารุสเนี่ยระแวงไปหมดว่าจะโดนคิดบัญชีหรือไม่ถึงขั้นหวาดระแวงนี่สุดขีดนะครับเอาจริงสถานะของเบลารุสเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากจะเลี้ยงแวกเนอร์ได้นานไหมอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สองแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ นายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยสามสิบ นายในวันนี้นะครับรถถัง สี่พันสามร้อยหก เพิ่มขึ้น แปด ยานเกราะ แปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้น สิบเก้า ปืนใหญ่ ห้าพันเก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด ระบบจรวด เจ็ดร้อยสิบสี่ เพิ่มขึ้น หนึ่ง ระบบป้องกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพิ่มขึ้น สอง เครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบสาม เท่าเดิม โดรน สี่พันสองร้อยสิบสาม เพิ่มขึ้น เก้า ขีปนาวุธ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่าเดิมนะครับ เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้น สิบเก้า แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ เจ็ดร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น หก นะครับ แน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันสร้างความหงุดหงิดให้กับกองเชียร์รัสเซียนี่เป็นอย่างยิ่ง มันเป็นความเก็บกดแล้วครับ เพราะว่าคาดหวังกับรัสเซียนี่ไว้เยอะ คิดว่ารัสเซียมีอาวุธที่ทันสมัยมากกว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นสิบปี แต่ว่าภาพที่เห็นคือรัสเซียนี่ทุรนทุราย ตะบี้ตะบันเอาอาวุธเก่าของโซเวียตนี่มาใช้ กองเชียร์ก็รับไม่ได้ผิดหวังนะครับ บางคนก็แถไปว่ารัสเซียยังไม่เอาจริง บางคนก็พยายามคิดว่ารัสเซียต้องการโละอาวุธเก่าพยายามปลอบใจตัวเอง แต่ก็มีกองเชียร์รัสเซียบางกลุ่มนะครับ เริ่มคลุ้มคลั่งจินตนาการใช้จินตนาการสร้างภาพสงครามนี้ออกมา เพราะว่าอยู่กับความเป็นจริงนี้ไม่ได้ มีการจินตนาการว่ารัสเซียหลังจากหน้าหนาวจะเปิดฉากใช้เครื่องบินเป็นพันลำบินถล่มยูเครนพร้อมกันนี้ให้ราบคาบ มีการออกคลิปออกข่าวนะครับ ซึ่งแอดมินวิเคราะห์ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ก่อนอื่นต้องคิดถึงสนามบินว่าจะรองรับจำนวนเครื่องบินจำนวนมากขนาดนั้นได้อย่างไร การจัดการต้องเป๊ะมากในความเป็นจริงมันยุ่งยากนะครับและในความเป็นจริงเนี่ยมาพร้อมกันเยอะๆระบบป้องกันของยูเครนนี่ง่ายในการล็อกเป้ายิงแบบหว่านแหได้เลยร่วงเป็นฝูงนะครับอันนี้กองเชียร์รัสเซียก็คิดเพ้อเจ้อจนถึงทุกวันนี้แล้วครับเครื่องบินรัสเซียไม่ได้บินมายูเครนนี่ซักตัวบินอยู่ในเขตตัวเองเท่านั้นกองเชียร์ก็หงุดหงิดละครับ เมื่อวานมีผู้ชมมาคอมเมนต์บอกแอดมินว่ารัสเซียใช้มิก สามสิบเอ็ด เค ยิงขีปนาวุธคินเซาซึ่งก็เป็นขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกจัดการระบบแพทริออตได้แน่นอนว่าแอดมินเอาห้าหารไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับและก็เช็คข่าวนี้ทั้งคืนไม่มีสำนักข่าวไหนรายงานสักสำนักแม้แต่สำนักข่าวทัสซึ่งก็เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลของรัสเซียอันนี้ก็ไม่กล้ารายงานนะครับสรุปสำนักข่าวไหนออกข่าวก็ไม่รู้แต่ว่าแอดมินเชื่อว่ามันมาจากจินตนาการของกองเชียร์รัสเซียที่ฟุ้งซ่านนี้ไปเองและมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เป็นแบบนี้ก่อนหน้านั้นก็เรื่อง เค เอ ห้าสิบสอง Alligator ที่ติดตั้งระบบ Electronic Warfare มหาเทพขีปนาวุธสิบแปดลูกยิงไม่โดนเจอยูเครนเนี่ยไปหยิบเอาลูกที่สิบเก้ามายิงก่อนปรากฏว่าร่วงนี่เป็นระยะระยะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับอันนี้มันก็ประเมินได้ว่ามันเป็นความอึดอัดหงุดหงิดของกองเชียร์เมื่อเห็นรัสเซียเนี่ยไปขุดเอาอาวุธเก่ามากๆนี่มาใช้มันก็รู้สึกอายนะครับและสถานการณ์การรบเนี่ยรัสเซียก็ไม่ได้เลอเลิศอะไรโดนยูเครนนี่ทุบเป็นรูปธรรมนี่มากกว่าด้วยซ้ำอันนี้มันก็ยิ่งปวดร้าวตอนนี้กองเชียร์รัสเซียก็พยายามจินตนาการว่ารัสเซียต้องมีอาวุธที่ทันสมัยออกมาสู้กับยูเครนสิครับเป็นอาวุธแบบมหาเทพแบบนั้นแล้วก็แบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าความฟุ้งซ่าน มีอะไรบ้างที่ยังเป็นความหวังของรัสเซียได้นะครับโดรน เอส เจ็ดสิบ อันนี้เป็นโดรนล่องหนของรัสเซียต้องมาแน่ๆแล้วครับจริงๆพัฒนาก็ยังไม่เสร็จหรอกครับพอๆกับ su57 มีอะไรอีกอาวุธเลเซอร์อันนี้เอามาไหมช่วงนี้ยูเครนใช้โดรนมากนะครับรัสเซียคงต้องมีระบบ electronic warfare มหาเทพเอามาจัดการกับโดรนของยูเครนเป็นแน่แท้เพราะว่าเก็บกดแล้วครับกรุงมอสโกเนี่ยถูกโจมตีนี่ทุกวันเรือรบเรือดำน้ำเทพทั้งหลายอันนี้เสียใจด้วยนะครับเข้าทะเลดำนี้ไม่ได้ตุรกีปิดช่องแคบมีข่าวว่าปูตินเนี่ยสั่งต่อเรืออีกสามสิบกว่าลำจริงๆปูตินนะครับควรเอาเงินที่มีที่จะเอาไปต่อเรือนี่แหละครับเอามาซื้ออาวุธประจำกายดีๆให้กับทหารแนวหน้าก่อนดีไหมจินตนาการนี้ไปเรื่อยอยู่กับความเป็นจริงแล้วครับความจริงที่รัสเซียเนี่ยต้องไปขุดเอารถถังเก่านี้มาใช้ความจริงที่รัสเซียต้องไปเร่ขออาวุธจากพันธมิตรมันจินตนาการได้แหละครับแต่ว่าต้องแยกให้ออกว่าอันไหนจินตนาการอันไหนชีวิตจริงนะครับ